เสือชีต้าย่องเอาไม้ไปวางใต้ท้องสิงโต เพราะมันนอนทับกับดักของมนุษย์อยู่ จากนั้นช้างก็พ่นสุดแรง ในที่สุดลูกสิงโตก็พ้นจากอันตราย ที่แท้วันนี้ลูกสิงโตเพิ่งจะสูญเสียพ่อไป พ่อของมันคือเจ้าป่าแห่งนี้ เมื่อเช้าขณะที่พวกมันกำลังพักผ่อน กลับถูกนายพรานหมายตาไว้ หลังเสียงปืนดังขึ้นสิงโตเจ้าป่าก็ล้มลงทันที เหลือไว้แต่ลูกน้อยที่น่าสงสารสามตัว ไม่นานสัตว์นานาชนิดก็รีบพากันมาดู ก่อนจะทันได้พูดอะไรสิงโตเจ้าป่าก็จากไปตลอดกาลแล้ว เหล่าสัตว์ต่างเศร้าโศกเสียใจหารู้ไม่ว่าบนเนินเขาที่ไม่ไกลออกไป มีหมาล่าเนื้อตัวหนึ่งจ้องมองพวกมันอยู่ไม่วางตา และนายพรานก็คือมันกับเสือที่ล่อมาเอง เพราะเมื่อสิงโตเจ้าป่าตายแล้ว เสือก็จะกลายเป็นเจ้าป่าแทน มันก็จะพลอยได้กินดีอยู่ดีไปกับเสือด้วย อีกด้านหนึ่งเจ้าหมาป่าเรียกทุกคนมาประชุมกัน ว่าจะให้ใครเลี้ยงลูกทั้งสามของสิงโตเจ้าป่าดี สุดท้ายทุกคนตัดสินใจให้แม่หมาป่าเลี้ยง ส่วนสัตว์อื่นๆ ก็ช่วยกันดูแล ในขณะเดียวกันเสือก็รวบรวมลูกน้องกลุ่มหนึ่ง เมื่อรู้ว่าสิงโตเจ้าป่ายังมีลูกสามตัว มันจึงสั่งให้หมาล่าเนื้อไปกำจัดพวกมันให้หมดเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมตอนนี้ซิมบ้าลูกชายคนโตของสิงโตเจ้าป่ากำลังเรียนรู้เรื่องราวในป่า โดยมีลูกกวางนำทาง ไม่นานพวกมันก็กระโดดขึ้นบนหลังจระเข้ให้จระเข้พาพวกมันไปสำรวจแม่น้ำ หารู้ไม่ว่าหมาล่าเนื้อกับลิงกำลังแอบตามหลังพวกมันมาแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะมีจระเข้อยู่ด้วย พวกมันคงลงมือไปแล้ว แต่พอซิมบ้าเพิ่งขึ้นฝั่ง พวกมันก็ไปรวมตัวกับยีราฟอีก ทำให้หมาล่าเนื้อไม่สามารถทำอะไรได้เลย ด้วยความช่วยเหลือจากฝูงยีราฟ พวกมันก็กลับมาที่รังอย่างรวดเร็ว หลังจากพวกมันเข้าไปในถ้ำแม่หมาป่าก็เฝ้าอยู่ที่ปากถ้ำเพื่อความปลอดภัยของพวกมันตลอดเวลา เพราะสิงโตเจ้าป่าเคยช่วยชีวิตมันไว้ ตอนนั้นมันกับลูกๆกำลังเดินอยู่ในป่า จู่ๆก็เจอเสือเพื่อปกป้องลูกๆ เห็นเสือเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็ทำได้แค่สู้กลับ หลังจากสองยกเสือตั้งใจจะโจมตีอีกครั้ง ทันใดนั้นสิงโตเจ้าป่าก็กระโดดออกมาจากป่า เสือตกใจจนหนีเตลิดไป นั่นทำให้แม่ลูกสามรอดพ้นจากภัยพิบัติ บัดนี้สิงโตเจ้าป่าได้ตายจากไปแล้ว แม่หมาป่าจึงตั้งใจแน่วแน่ ว่าจะต้องเลี้ยงดูลูกสิงโตให้เติบโตขึ้นมาให้ได้ แต่เมื่อต้องเผชิญกับการรุมโจมตีของเสือและหมาล่าเนื้อมันจะทำได้จริงหรือ